สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับผมพี่น้อง
สาวไก่สิพามาเก็บเห็ดโขมเลยจ้ามื้อนี้ ก็เห็นแล้วล่ะจ้าดอกหนึ่งเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยว่าเราสิได้มาลุ้นกันจ้าว่าสิได้หลายปานใดเนาะ จ้าเห็นแล้วจ้าดอกหนึ่งเรามาเก็บเลย เอา จ้าอีกดอกหนึ่ง
ระยะห่างเมตร
มันกำลังเป็นจีน้อยๆจ้ะ จ้าอีกสองดอกงามๆเลย จ้าดอกหนึ่งจ้ะ กำลังเป็นจี ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง พี่ดอกหนึ่ง ตะขาจ้ะ จ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง คู่ สองดอกจ้ะ
อีกสองดอกนะ
อีกสองดอกจ้ะ แสงจะน้อยเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่า แดดมันออกแล้วจ้ะ เห็ดกำลังออกจ้ะพี่น้องกำลังเป็นจีน้อยๆ จ้ะ จ้ะอีกดอกหนึ่ง โอ้ยเฒ่าแล้วพี่น้อง ปล่อยเป็นเสื้อ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะ
ดอกนี้จะดอกน้อยหน่อย
ดอกหนึ่งจ้ะใกล้กัน ดอกเห็ดกันดอกน้อยหน่อยพี่น้อยพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกนึงจ้ะสวยๆเลย เอาดอกหน่อยมันก่อน ดอกนึงจ้ะสองดอกคุณต้น อีกดอกนึงจ้ะ ดอกนึงจ้ะพี่น้อง สองดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ยหัวหักซ้ำ มันอ่อน ไปต่อเลยจ้ะ สองดอกสวยๆจ้า อวบๆเลย สามดอกมันต้นนี่ จ้ะ ดอกใหญ่ๆสวยๆเลยจ้ะ ได้แต่ดอกซ้ำนี้เนาะพี่น้อง จะสิเต็มตาไว้ ไปจ้าไปต่อ จ้าอีกดอกนึง อยู่ใกล้ๆกัน โอ้ยเน่าแล้วพี่น้อง ปล่อยเป็นเสือแล้วจ้ะ มีดอกนึงจ้ะอันนี้อยู่ใกล้กันแล้วจ้ะ โอ้ยเห็ดขมแม่งก็กินแล้วจ้ะ จ้ะ ดอกนึงจ้ะ สวยๆ สามดอกจ้ะพี่น้อง สวยๆ จ้ะเดี๋ยวไปเอาอีกสามดอกข้างหน้านะจ้ะ
ข้างล่างนั่นก็มี
อีกสี่ดอกจ้ะ ก็พอได้เก็บอยู่จ้ะพี่น้อง ก็มาลุ้นกันไปเรื่อยๆเนาะจ้ะว่าสิได้พอแกงบ่ อีกดอกหนึงจ้ะ สองดอกเป็นต้นนี่ จ้ะอีกดอกหนึง จ้ะ จ้ะอีกสองดอก มาจ้ะก็เห็นเรื่อยๆอยู่เนาะบัดที่นี่ จ้ะ จ้ะอีกดอกหนึ่งสวยๆเลย เฮ้ยอยากได้ได้ดอกซ้ำนี้เนาะพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะ จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง สวยๆเลย ดอกหนึ่งจ้ะ จีน้อยๆจ้าสามดอกสวยๆเลย จ้าไปต่อจ้า ดอกหนึ่งจ้ะสวยๆเลย อืมขาวจั่วเลยพี่น้อง จ้ะจ้ะสองดอกจ้ะ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งเนาะจ้ะ จ้ะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะติดกันเลย ใบไม้มันตกบ่เห็นเมื่อกี้นี่ จ้ะอวบๆเลย จ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง สองดอกจ้ะ ขาวอวบๆขาวๆเลย จ้ะ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง จ้ะ ไปต่อเลยจ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้องเห็นบ่ แต่เช้าใกล้ก็บ่เห็นเด้มันดอกน้อย ดอกน้อยแห้งแห้ง แกงใส่หน่อไม้เนาะพี่น้องใส่เที่ยงนี่ สิแซ่บ จ้ะ จ้าสามดอก ก็เป็นจี น้อย จ้ะ จ้าอีกดอกหนึ่ง ตะมุตะมีอีดีนี่พี่น้องดอกเฮ็ดก็ได้ อีกดอกหนึ่งจ้ะบ่าวต๋อมย่างกายเฮ็ดพี่น้องเอ้ย จ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ใหญ่ปลาพอได้เก็บอยู่พี่น้องบัดนี้ จ้ะ ไปอีกดอกหนึงอีกฝั่งหนึงพี่น้อง อีกดอกหนึงพี่น้อง จ้ะ ดอกหนึงจ้ะพี่น้อง จ้ะ ไปต่อ จ้ะเฮ็ดเฮาได้ ใกล้ได้แกงแล้วพี่น้องแกงใส่หน่อไม้ได้หลายแซ่บคือเก่า ใช่ล่ะ สวยเลยจ้ะ สี่ดอก โอ้ขาหัก หือ หักแล้วหักอีกแห่งดอกน้อยอยู่เนาะ นี่จ้ะ ไปต่อเลยจ้ะพี่น้องเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว ดอกงามๆเลยจ้ะ เอา นี่จ้ะดอกงามๆเลย สองดอกจ้ะ จ้ะให้บ่าวตอมเก็บจ้ะ
เสียดายแต่มันดอกบ่ใหญ่เนาะ
ดอกหนึงพี่น้อง ดอกตะมูตะมีคัก จ้ะเฮ็ดเฮา ก็ได้อยู่พี่น้องได้พอแกงอยู่ดอกไปจ้าไปหาต่อ จ้าพี่น้องสองดอกสวยๆเลย ขาวจั๊วะเลย จ้ะ ไปต่อจ้ะ ดอกหนึงจ้ะพี่น้อง โอ้ยอีกดอกหนึงบ่าวตอม เหยียบ จ้ะดอกหนึง จ้ะ อีกดอกหนึงอยู่ข้างหน้าจ้ะ โอ้ยพี่ดอกหนึงพี่น้อง จ้ะ ดอกหนึงข้างหน้าจ้ะ จ้ะสวยๆเลย ไปข้างหน้าก็บ่าวตอมเลยจ้ะ
สองดอกงามอยู่
สองดอกจ้ะ จ้ะ อีกดอกหนึ่ง ไปต่อจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ หายากยากพี่น้องมันคือสี ใบยูคาคัก จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง
นี่ดอกนึง นี่ดอกนึง
จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ เสียมกับเสียพี่น้องบ่าวตอมทีมเสียมสาวไก่ล่ะจักเสียไปใส่ ไปลุยต่อเลยจ้ะ
ก็บ่ขายหัวมันหรอวะ
ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง
ดก จับเอาแล้ว
จ้ะสวยๆเลย อีกดอกหนึงจ้ะพี่น้อง พอแล้วพอแล้ว อยู่หมองหกหก ดอกน้อยก็เอาโลดเนาะเฮาบ่เอาก็เจ้าก็เอาคือเก่าพี่น้อง จ้ะแล้วยังปาดเทื่อเดียวนะพี่น้อง สามดอกหนึ่งดอกหวะ จ้ะ นะพี่น้องปาดตีนจ้ะ
ที่เล็กแหลมมากแบบนี้ มัดไว้นี่เสียบไว้เสียบไว้เอา
จ้ะสามดอกสวยๆ ไปต่อจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ปลาหกหกพี่น้อง คันบ่เคลียร์ก็บ่ได้จ้ะ
จะได้บ่เสีย
จ้ะให้บ่าวตอมเก็บ ดอกน้อยหน่อยพี่น้อง แต่ก็พอได้แกงอยู่ดอกจ้ะ ตื้มกัน บ่แม่นว่าน้อยอั่น ฮอดแต่เกิดเด้มันเกิดโดนแล้วจ้ะ จ้ะดอกหนึ่ง จ้ะพอได้แกงใส่หน่อไม้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปตัดหน่อไม้แล้วก็แกงหน่อไม้กินเที่ยงเนาะจ้ะ ไปต่อจ้ะ จ้ะพี่น้องสี่ดอก
จีน้อยๆอยู่ หัวขาด
หัวขาด มันดอกน้อยมันเปราะ จ้ะดอกนึงสวยๆอยู่ จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ สองดอกจ้ะอยู่นี่ ขาวๆเลย สองดอกจ้ะพี่น้อง บาดสิเมื่อ เห็นเอาเห็นเอาอยู่พี่น้อง มาจ้ะ สามดอกสวยๆเลย ไปอีกดอกหนึ่งฟัง ต่อเลยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ มาสิอวยเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิไป ตะเอาหน่อไม้มาอั่น แกงใส่กันจ้ะ แกงกินเที่ยง นี่จ้ะปลา ปลาก็หกหกดอก คันบ่เคลียร์ก็บ่เห็นจ้ะ มันหกป่าหญ้าคาจ้ะ ไปจ้ะไปหากันต่อเลย จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ สวยๆเลยจ้ะ พี่น้อง เคลียร์ ก็สิพอจ้ะ โอ้หัวขาดเลย โอ้เตะหัวขาดเลยพี่น้องคุณอีกดอกหนึ่ง
สองดอกมันตัวอยู่นี่
เตะหัวขาดเลยจ้ะ
นี่
เนี่ยค่ะเก็บไปให้บ่าวตอมตัดตีนจ้ะ จ้ะสองดอกสวยๆโอ้ยสามดอกตัวนี้
ดอกหนึง
จ้ะดอกหนึ่ง ไปจ้ะเฮาก็สิหาออกไปเลยเนาะจ้ะ
โอ้
โอ้บ่าวตอมเตะปีนเผาเลยพี่น้องเอ้ย จักหัวจักขาอยู่ไสบาดนี้
ตัวหัวนี่แหละ
เอาแต่หัว ไปจ้าพี่น้อง จ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง ไปจ้ะข้างหน้าอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง สองดอกสวยๆเลยจ้ะ ไปต่อเลยจ้ะ พี่น้อง ตอมทีมเสียมเสาไก่ นอนอยู่ผู้เดียวนี่เห็นเห็ดอยู่นี่ ทีมเสียมเลยพี่น้อง นี่จ้ะ เห็นแล้ววันนี้ ไปเฮา เมื่อเงิน
เอาบักหุ่งเอาย่ำไปตามบ่เนี่ย ขอบักหุ่ง
ครับผมพี่น้อง กะ สิพอแล้วล่ะครับ สิเมื่อแล้วพี่น้อง สาวไก่กะจมหิวข้าวล่ะสี่โมงเช้าแล้วครับ
จ้ะเห็ดที่เฮาได้มื้อนี้ เฮาก็สิไป หาหน่อไม้เนาะจ้ะ ไปเอาหน่อไม้ มาแกงใส่เห็ดจ้ะ แกงกินเที่ยงเดี๋ยวสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะจ้ะแกงเห็ด จ้ะเฮาก็ไปชมคลิปหาหน่อไม้ต่อเลยเนาะจ้ะ
ครับผมคันมักคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ ก็อย่าลืมกดติดตามให้นำเด้อพี่น้อง กดกระดิ่งนำเด้อเพื่อให้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า